เรื่องอะไรเอ่ยมีมีกี่มีกี่เซนเซอร์
สาม
หนึ่งสองสามมีเซนเซอร์อะไรบ้างเอ่ย
ชื่อตัวอะไรเอ่ยออกัส
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเซนเซอร์อะไรตัวเนี้ยคล้ายๆตาคนนะ ตัวนี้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  อันตา อันตราโซนิกอ่าอันเนี้ย
ทำไม
อันตราโซนิกมีหน้าที่อะไร
ทำไมถึงทำไมงูถึงฉกขึ้นมาครับ
อ่าคล้ายๆตาคนใช่ไหมเวลามันมองปุ๊บเราก็ตั้งค่าระยะการมองเห็นใช่ไหม
ฉกขึ้นมา
อันนี้พอมองเห็นปุ๊บเราจะให้มันทำอะไรต่อก็ได้ถูกไหม
อ่าตัวไหนตัวตัว
เหมือนกัน อันนั้นดีนั่นดีตัวนี้เหมือนกันอันนี้เขาเรียกอะไรเซนเซอร์
ตัวนี้เหรอ อ่า
touch sensor
พอ มือไปบังใช่ไหม
ใช่ไหม touch sensor touch sensor มีหลายระบบเช่นอ่าดูนะ
มือไปบังปุ๊บ
พอสัมผัสปุ๊บให้มันทำงานหรือสัมผัสแล้วปล่อยแล้วทำงานก็ได้นะ
แล้วถ้าไม่บังจะฉกไหม
ตัวนี้
อ่าไหนลองดูถ้าถ้าไม่ไม่บัง
sound sensor เอาไว้ไว้อ่าไว้ส่งเสียงใช่ไหมมีเสียงเอาไว้เอาไว้
ลองแบบไหนลองแบบไม่บังสิ เอามือไปแหย่ดูว่าไม่บังลูกตามัน
ใช้เสียงสั่งงานเนี่ย เวลามันวิ่งไปปุ๊บใช่ไหม
เอามือไปแหย่ อ่าก็ไม่ฉกใช่ไหม
ถ้าตามองเห็น มัน
ต้องเห็นด้วยใช่ไหม
มันยังไม่หยุดนี่ถ้าถ้าตามองเห็นมันจะ อ่ะลองดูก่อนก็ได้ อ่าเปิด อ่าแสดงว่า แสดงว่า เราตั้งค่าว่าถ้าตามองเห็นให้มันส่งเสียงใช่ไหม
ยากไหม
แล้วสตาร์ท
ตัวนี้ยากไหมครับ
พอวิ่งไปปุ๊บถ้ามันสัมผัสมันจะทำอะไรเอ่ย
ตอนแรกต่อจากตัวมือเสร็จคราวนี้ไม่อยากต่อแล้วเล่นเพลินเลย
เราเลี้ยวใช่ไหมอ่ะลองดูสิ
แต่ก็ต่อได้ครับผม
อ่าโอเค
ก็เลยบอกว่าถ้าถ้าไม่เสร็จเนี่ยก็จะไม่สนุกถ้าเสร็จจะสนุกกว่า
นะ แล้วตั้งค่าระยะการการทำงานผ่านระบบใช้เสียงสั่งงานใช่ไหม
คือตรงนี้ครับเป็นแกนของมอเตอร์เขาก็เอา
ถ้าวิ่งไปปุ๊บถ้าวิ่งไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่ชนถ้าถ้ามันชนมันก็ทำงานเห็นไหม